สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหกหนึ่ง วันนี้เราจะมาสุ่มตัวไก่ ไปจัดไก่ตัวมา นี่ ทั้งหมดร้อยกว่าใบเหมือนเดิม ไปเอาเมื่อทัดยัว เอาตัวเหลืองไปก่อนเลยสิบครั้ง ตู้ม แต่คนที่ต่อต้านพวกเรา คือกฎของพวกเรา นะ กอริลลาเซบัก ไป สิบครั้ง กดข้าม ตูม ชู โอ้ โอเคอยู่ได้สีนี่ แต่อย่าเพิ่งได้ใจไป
早速調査を始めますか。
สีม่วงลงตลอดนี่ ยังโอเคอยู่ บ่แม่นเหลืองอ้อย ตัวเหลืองนี่อย่าไปหวัง สีทองน่ะหวัง สีม่วงนี่ก็โอเคละ ตูม เออ สีม่วงสวย ชุ เดี๋ยวจะแสดง บีชิง
獣王はいかなる相手でも決して手は抜かぬ。
บีชิง เอาอีกสิบครั้ง ไปแล้ว
俺の町に落ちてんじゃねえ。
สี่สิบใบตูม สีทอง นี่ คือนี่ อันนี้คือเกลือ ตอนแรกว่าเทียบอ้อยจะจัดนั่นนี่ว่าจะจัดปูบอมเลย ตัวนี้ อย่างเนาะบัดนี้เนาะ <coughs> ยืนยันไป กดตูมตามตูมตามเข้าไป กดสุ่มสิบครั้งสิบใบ เอาอันนี้น่านฟ้า
ヒーローとやらを殲滅すれば地球はわしら。俺の町に落ちてんじゃねえ。
น่านฟ้า กดเข้าไปตูม อ้าว โหลดอินเทอร์เน็ตได้นี่ โอ้ย อิหยังวะ แค่นี้มาซื้อก็ได้โอ้โหสีทอง มีจัด ฉันคำไม่ออกแล้วนะ ข้าก็คำไม่ออกเหมือนกัน นะสีทองต้องออกแล้วจังหวะนี้ กาโร่ ยังไงก็โกเคสึ อย่าออกเถอะไปออกฮ่าฮ่าไปพูชูโอ้โหเกลือจัด เกลือจัดเกลือจริง อย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ เอ สแน็คสเน็ค
俺のような立派なヒーローを目指せ。
หวานหวานหวานไปอีก กดข้ามไป ว่าสีทองมันต้องออกสองตัวแล้วจังหวะนี้ สีทองสองตัว ปู เปิดสีสีทอง โอ้โหเกลือขนาด แทงท็อปมาสเตอร์ โอ้ย คิวขนาด คิวกว่านี้ว่ามีอีกแล้ว กดสี่ห้าตุ้มกดข้ามไปเลย จงคมรามหอกหน่อไม้ โอ้ย เอาไปแกงกินจักบาทเลยนะ ครั้งที่หกสิบ ใบ ครั้งที่หกกดตูมเอาไป สีทอง ชูมิดจัด มิดอิ่มซิมเลย ฉันแบกได้ประมาณนี้ไว้ คอมโบอินฟินิตี้ เรียบร้อย เบิด นะตัวม่วงมาเนี่ย ตัวม่วง เหลือยังวะ เลือกเจวินดีกว่า
もう俺たち C 級の出る幕はない。
หนึ่งครั้งไป
俺の街に落ちてんじゃねえ。
กดไปอีก ตูม สีทอง ชู โอ้ย เน็ตอิ่มซิม
あんた A 級なら心強いぜ。
ตูมเข้าไป
俺の街に落ちてんじゃねえ。
ตูม โอ้ยเกลือจัดเลยไอดี
もう俺たち C 級の出る幕はない。
โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ไปแล้วครับ จุ๊บ